อีกกี่นาที
สวัสดีครับอยู่ช่องคลาสสิกนิวนะครับ
แม่บอก
ตอนนี้เราจะนั่งรถไปงานกันนะครับ
เขากี่นาที
คือเป็นอะไร ไปแล้วไปแล้ว
ก็บอกเขา
เป็นไงลูกขึ้นสามล้อครั้งแรก
ก็ดีเหมือนกันดีกว่ารถสามล้อที่มันเป็นปกติดีกว่า
สามล้อนี่ก็ว่าฉายาว่าสกายแลบเป็นลูกของเมืองอยุธยา เมืองอยุธยา
แต่ได้เห็นอยู่ต่างประเทศก็มี
คือที่นี่จะมีหน้าตาที่รถเนี่ยเหมือนกันหมดเลย อันนี้ก็เป็นเมืองเก่านะครับอันนี้ก็มีงานชื่องานอะไรลูกวันนี้
ไม่รู้
มหกรรมอะไรนะกินอะไร
มหากรรมกิน ข้าว อะไร อาหารพื้นบ้านอยุธยา
อาหารพื้นบ้านของอยุธยาเนาะ โอเคเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้ก็ถึงแล้วหน้างานไฟสว่างสว่าง นี่แล้วก็วน
จับแบบนี้ดีกว่า
สนุกไหมลูก
สนุกครับ
กลัวไหมครับ
ไม่กลัวครับอยากขี่ทุกวันเลย
ไม่กลัว อยากกินดีกว่า
หน้าหันหน้ามาหาแม่หน่อย
อยากขี่รถแรงๆ
หน้าเอาแขนลง
ที่บุรีรัมย์
เอาแขนลงหันหน้ามาหาแม่
อยากขี่ที่บุรีรัมย์แรง
อ๋อ
โอเคเตรียมตังค์60 บาท
อืม
คนละแม่ให้ตังค์น่าด้วยเผื่อน่าจะซื้ออะไร
ตรงนี้เวทีอะไรครับเนี่ย
มีอะไรก็ไม่รู้ครับลิเก
โอ้โขนกรุงศรี
ครับลิเก
ลิเก
<laughs> โดนแทงโอเค
เสียง โอ้ย
มีเสียงงูเห่าด้วยเหรอ
งูเห่าด้วยค่ะ
โอ้โหโอเคครับเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมี ในช่วงต่อไปนะครับเป็นการเสวนาพิเศษนะครับสาย
ค่ะ การเสวนาในครั้งนี้จะให้เห็นว่ารากเหง้านะคะเนื่องจากว่าเรามีการเสียกรุงแล้วก็มีการได้อพยพนะคะเ
อืม
นี่คืออาหารนะครับ
หล่าเชื้อพระวงศ์ต่างๆแล้วก็ชาวไทยเรียกว่าชาวโยเดียนะคะไปที่พม่าแล้วก็จะมีเป็นหมู่บ้านของชาวโยเดียอยู่นะคะเหล่านี้ก็สืบทอดเชื้อสายกันมาจนถึงปัจจุบันค่ะนะคะจึงหรือฝึกอย่างนี้นะคะแต่ส่วนใหญ่เราก็จะยกตอนที่สนุก
นี่อยากกินซองครับ
นะตอนที่แบบเที่ยวกาลสีกัน
นี้และลินตัสลินเวสเวครับ และก็เสียง หัวหน้าคณะชาวไทยนะครับที่นำช้างทั้งสามท่านมาในวันนี้รวมไปถึงที่
นี่คือผู้ใหญ่
โอ้ย โอ้ยทำไม
ครับขอบคุณครับเสียงปรบมือนะครับเราจะลากันด้วยนะครับสองเพลงสุดท้ายนะครับครับ
อ๋อเชือกก็ยาวกว่านี้อีก
ลำวงสงกรานต์นะครับซึ่งยังอยู่ในเดือนสงกรานต์อยู่นะครับต่อด้วยเพลงอยุธยาเมืองเก่านะครับ
เออ
พอยัง
เชิญรับชมรับฟังนะครับ
ทางไหน ขอจะสั้นๆก่อน มันขึ้นปุ๊บนิดนึงแล้วเราก็วิ่งเลย เอาลงมาเถอะ
อืม
เซเว่น
อ๋ออาจารย์ปกติจะเป็นอาจารย์ประจำอยู่อีกที่หนึ่งแต่ว่า
ราคา1,600นะ
พร้อมทัน
ไวมากจริง
อันนี้
สวัสดีครับอยู่ช่องคัสซิงนิวครับวันนี้เรามาอยู่วัดสแกวัดหลวงปู่ดูนะครับเราอยู่ที่จังหวัดอยุธยาเราก็จะมาเที่ยววัดหลวงปู่ดูแต่ชื่อวัดง่ายๆชื่อวัดสแกนะครับเราไปกันเลย เนี่ย
ปู่จะทำวัตถุมงคลหลวงปู่จะนั่งเขียนอยู่ตรงนี้ลูก
ตอนนี้ทำไมไม่เขียนล่ะ
นั่งเขียนตรงนี้ครับ
มาถอยทำไม ไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ ในคลิปนี้จะไม่มีเนอะ ทุกคนผมเห็นคนเดินเข้าไปตรงเนี้ยคิดว่าน่าจะเป็นตลาดหรือบ้าน